ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตร การประมง แล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับ มื้อนี้บุญชูกะสิพาพี่น้องนี่เบิ่งงัวจากพลอยใสฟาร์มนะครับเด้อ มื้อนี้มีงัวท้องหัวโล้นตัวแดงๆ ใหญ่ๆ นะครับเนาะ มาฝากพี่น้องพร้อมกับแม่ลูกเทพๆ นะครับพี่น้อง แล้วก็ผู้ใดหางัวสาวถึงเป็น F1 F2 อยู่มื้อนี้ก็มีมาให้หลายเด้อครับพี่น้องครับ พุ่นเลี้ยงกันอยู่พุ่นเนาะ นี่นะครับ งัวท้องก็มีอีกนะครับพี่น้องครับ อยู่ทุนทางฮ่มม่วงๆ ครับพี่น้อง เดี๋ยวบุญชูสิพามาเบิ่งกันในคลิปนี้เนาะ ตัวใดสิถูกใจพี่น้องนะครับ ก็มีแต่งามๆ นะครับพี่น้องครับ พิกัดก็อยู่ที่บ้านเปลือย ตำบลหนองโก อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม กะติดถนนหลักเลยเด้อพี่น้องเด้อ เส้นสารคามบรบือแหละครับพี่น้องครับ เอา มื้อนี้เล่มใหญ่ๆ มีมาให้ มาฝากพี่ฝากน้อง ไผอยากได้ตัวใด เดี๋ยวบุญชูสิพามาเบิ่งกันนะครับ ก่อนอื่นไปทักทายกับเจ้าของคอกครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มาพบกับน้องจอยอีกแล้วนะครับ จอยฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
063-734-2326 ค่ะ
ครับ
ไลน์กับเบอร์นี้แหละค่ะ แล้วก็เฟซบุ๊กก็เป็นพลอยใสฟาร์มค่ะ ภาษาไทย
นี่นะครับพี่น้อง เอา มื้อนี้จะเริ่มจากตัวใดก่อน งัวสาว
เอาเป็นสาว สาว F1 ค่ะ
เอางัวสาว F1 ก่อนนะครับเด้อ หมู่ท้องใหญ่ๆ แล้วก็กับชุดแม่ลูกชุดนี้นี่ ผู้ใดอยากจะยกชุดไปทั้งสามตัวทั้งแม่ลูก เดี๋ยวจังมีพิเศษให้เด้อครับพี่น้อง เอา ตัวนี้เป็น F1 นะจอยเนาะ
ค่ะ
เริ่มจาก F1 ตัวนี้นะครับพี่น้องครับ หนังหนาๆ นี่แหละครับผม ตัวนี้น้องเขาเป็นลูกพ่อใดครับนี่
เป็นลูก KF31 ค่ะ
ตัวนี้เป็นลูก KF31 อายุเขาจักเดือนเหรอครับ
8 เดือนค่ะ
อายุ 8 เดือนนะครับ KF31 พี่น้องครับ ส้นสูงน้องเขาอายุเท่าไหร่ครับน้องจอย
น่าจะประมาณ 120 กว่าค่ะ
ใส่ 125 บวกๆ ไปหา 130 ช่วงนี้แหละพี่น้อง ก็หนังหนาดีอยู่ เดี๋ยวสิอวยให้เบิ่งทั้งสองข้างนะครับ เป็น F1 นะครับเนาะ ตัวงามดีอยู่นะครับ อ่างๆ แข็งๆ นะครับพี่น้องครับ นี่หน้าตานะครับเนาะ นี่ เอาเล็บบ่มีปัญหานะครับ เอาให้เบิ่งชัดๆ เลยมื้อนี้ ผูกโยงให้ดูชัดๆ นะครับพี่น้อง เอาสิถามให้เบิ่งตัวนี้นี่ F1 นี่จอยเปิดที่เท่าไหร่ครับ
27,000 บาทค่ะ
ตัวนี้ 27,000 เด้อพี่น้องครับ 27,000 นะครับเนาะ ต่อรองได้นะครับ ปกติ 27,000 นี่ของเขานี่ส่งฟรีฮอดไสครับ ภาคอีสาน
ส่งฟรี 150 โลค่ะ
150 กิโลเด้อพี่น้องครับ
ค่ะ ว่ารอบนี้จะเอามาลดทุกตัวเลย
นี่นะครับพี่น้อง ก็ถือว่าลดราคาลงให้พี่ให้น้องหลายเติบนะครับพี่น้องครับ ก็ 27,000 ต่อได้นะครับเนาะ 150 โลนะครับ เอา เดี๋ยวจะดูใกล้ๆ ชัดๆ อีกครับผม ผู้ใดอยากให้เลี้ยงเอาลูกให้ลูกหนาๆ นะครับพี่น้อง เขาก็หาแม่พันธุ์แบบนี้เนาะ นี่งัวอ่อนๆ อยู่นะครับพี่น้องครับ นี่ เอาดูเอาเลย หนังหนาได้แหละครับ อ่างๆ ลึกๆ นะครับ นี่เบิ่งทรงมุมนี่นะครับเนาะ 27,000ต่อรองได้ตำหนิบ่มีนะครับ
บ่ค่ะ รับประกันตำหนิทุกโตค่ะ
ครับ แล้วก็พวกวัคซีนยาถ่ายพยาธิหรือว่าพวกวัคซีนอย่าง lumpy skin นี่เพิ่นฉีดให้หมดเลยเด้อพี่น้องครับของนี้ดูแลดีอยู่
ฉีดครบทุกโตค่ะ
ฉีดให้ทุกตัวนะครับยาบำรุง นี่ นะครับเครื่องโบดสนิท นะครับเนาะ เดี๋ยวจะให้เบิ้งแผ่นหลังนะครับอันนี้แค่ตัวแรกนะครับเด้อค่อยๆเบิ้งไปเนาะนี่เอาหนาๆ อ่ะก่อนที่จะไปดูตัวต่อไปนะครับเนี่ย27,000แข็งๆนี่แหละครับผม ตัวที่2ตัวนี้เนาะ
ค่ะ
ตัวที่2ตัวนี้เป็น F อย่างครับ
เป็น F1 คือกันค่ะ
ตัวนี้เป็น F1 คือกันนะครับพี่น้องครับ
ตัวนี้เป็นเบอร์ 494ว่าหัน493
493บันนี้494ตัวนี้น้องครับลูกพ่อไหนครับ
เป็นลูกเคฟ31ค่ะ
ลูกเคฟ31คือกันนะครับพี่น้อง ตัวนี้สูงกับ130ด้วยประมาณนะพี่น้องครับ
ค่ะน่าจะ130ได้
130ได้นะครับพี่น้องครับหนังหนาๆตัวนี้ก็โตยาวดีนะครับพี่น้องครับเอาเบิ่งมุมนี้เขาเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้นอกตั้งดีนะครับเด้อให้เบิ่ง พวกแผ่นหลังนะครับ นี่ ดูแผ่นหลังถ่ายเต็มๆเดี๋ยวให้เบิ่งอีกข้างหนึงครับ เดี๋ยวสิไว้ให้เบิ่งอีกข้างหนึงนี่ถ่ายบดๆนะครับพี่น้องครับ นี่เบิ่งมุมนี้นะครับ ตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ตอนนี้ลดราคาเหลือ 27,000 บาทเท่ากันค่ะ
ตัวนี้ก็27,000คือกันนะครับพี่น้องครับตัวจริงๆมันตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อตัวใหญ่ตีซะว่าใส่130อาจจะบวกๆคนละพี่น้องตัวนี้นะครับ
ค่ะ 130กว่าๆค่ะตัวนี้
หนังหนาๆเอาเบื้องทางหนานะครับจากเห็นแผ่นหลังชัดๆพี่น้องครับนี่ แผ่นหลังแตกๆนี่แหละครับผม นี่เบื้องไกลๆกันไปเลยเล็บ มันมีปัญหานะครับเนาะ เอาเบื้องมุมนี่27,000คือกันครับผมเอาต่อได้อีกนะครับ นี่เด้อย่างเด็ดเลยนะครับเนาะ นี่ สีข้างซ้ายก็อาจจะเห็นไปแล้วล่ะครับพี่น้องครับเอาไม่มีตำหนินะครับ นี่ ตัวต่อไปนะครับพี่น้องครับจะพาเบิ้งใส่รถถังเลยล่ะตัวนี้ ตัวนี้ลูกของพ่อได้ครับน้องจอย
ตัวนี้เป็นลูกออกฟอร์ดค่ะ
ลูกออกฟอร์ดน้องเขาจะเดือนละครับ
ไอตัวนี้ได้ประมาณ8 เดือนค่ะ เป็น F2
โอ้ตัวนี้เป็น F2 นะครับพี่น้องครับประมาณ8
ค่ะ
เดือนลูกออกฟอร์ดเอาตัวนี้ต้องบอกว่าที่เด็ดผู้ใดมักหุ่นตันๆแล้วก็หนังย่อยๆยุ่ยๆนะครับเนาะ หูสั่นนะครับเนาะ สูงก็420เท่าไหร่ใจ
ประมาณ
125ได้เนาะ
125บวก
125บวกๆนะครับแข้งขาใหญ่
ถึง128
นี่ ตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไป39,000 บาทค่ะเป็น
ตัวนี้
F2
39,000นะครับเป็น F2 เด้อพี่น้องครับตัวนี้หนาๆนะครับเนาะเดี๋ยวจะพาเบื้องหน้าเดี๋ยวครั้งนั้นจังเบิ้งนะครับพี่น้อง นี่เบิ้งไกลๆผู้ใดมักง่วนหนังหนาๆเนาะ ตัวนี้ก็ว่าหนาพลาดครับให้เบิ้งหนังข้อเอาไกลๆเบิ้งเล็บ นี่ หนังย่นๆเนาะเบิ้งถ่ายอย่างเดี๋ยวจะไว้ให้เบิ้งอีกข้างหนึ่งได้พี่น้องเด้อ โอ้เงาหางบักใหญ่เลยพี่น้อง F2 นี่ เบิ้งเอามุมนี่ ตัวจริงนี่ยังถึกเลยเด้อพี่น้องครับมาเบิ่งเอาผู้ใดมัก งัวหุ่นแบบนี้นะครับเนาะ ถึกๆนี่เบื้องหน้าตรงด้านนี้ เบื้องแผ่นหลังนะครับเด้อพี่น้อง ผู้ใดมัก F2 ลึกๆนะครับเนาะ นี่แข้งขาใหญ่ๆเดี๋ยวผมช่วยสิพาเบิ่ง เงาหางนะครับเนาะตัวนี้หางบักใหญ่นะครับ นี่เบื้องโค้นหางตัวนี้นะครับเด้อ เครื่องบดนะครับเนาะ นี่ ขาบ่ถกบ่ถอนนะครับเนาะ สวยๆเลย F2 39,000นะครับพี่น้องครับตัวนี้เอาต่อได้อีกเด้อครับพี่น้องเด้อ ตำหนิบ่มีนะครับเนาะ เล็บเอาเบิ้งซีขาเลย บ่มีปัญหา เดี๋ยวจะพาเบิ้งตัวที่4นะครับเด้อ ตัวที่4สวยๆ อันนี้ก็เป็น F2 คือกันหมายเลข76นะครับเนาะ
ค่ะ ตัวนี้เป็นโลนธรรมชาติน้ำค่ะ
ตัวนี้เป็นรุ่นธรรมชาติ
ค่ะโลนธรรมชาติ
ลูกของพ่อได้ครับจอย
เป็นลูกล็อกกี้ค่ะ
ล็อกกี้นะครับพี่น้องตัวนี้โครงสร้างสูงใหญ่แล้วก็สีดีเพราะว่าล็อกกี้นี่ตัวบักใหญ่ จะได้ในรุ่นธรรมชาติตัวนี้สูง133น่าจะได้เด้อพี่น้องยังต่ำนะครับเนาะตัวนี้ตัวใหญ่แดงดีโบดดี
ค่ะ
F2 ตัวนี้จอยเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
33,000 บาทค่ะบอกไก่กับส่งให้ฟรี
ตัวนี้ 33,000นะครับพี่น้องครับเอาผู้ใดมักยกคู F2 กะจัดใส่กันเบิ้งนะครับพี่น้องครับ39,000 33,000ต่อได้เท่าไหร่นะครับเนาะงามนะครับพี่น้องเด้อคูนี่ F2 เอาเบิ้งด้านข้างแล้วบุญชูสิพาเบิ้งหน้า หล่นธรรมชาติหูสันกะ บดเข้มดีนะครับพี่น้องครับ นี่เล็บบ่มีปัญหานะครับเนาะ นี่บดเข้ม เบิ้งมุมหลังไปน้ำนะครับเด้อ นี่ 33,000ต่อเอา เบิ้งความสมส่วน จุดลำตัวสันยาวส่ำใดนะครับหางสันหางยาวส่ำใดพี่น้องเบิ้งเอามุมนี้นะครับเด้อ มาเบิ้งตัวจริงอีกที่หนึ่ง ต่อได้ทุกตัวเราสิพาเบิ้งค้นหางนะครับเนาะ แต่พาดูโคนหางนี่เป็นเครื่องบดนะครับพี่น้อง นี่สีข้างนี่กะบ่มีปานบ่มีด่างนะครับพี่น้องครับเบื้องข้างเดียวนี่แล้วเลยนะครับเด้อ ดูข้างเดียวละแล้วเลยนะครับพี่น้องครับ นี่สีคืออันนี้เด้อพี่น้องครับเอาเบื้องมุมนี่เอานะครับเนาะ นี่นะครับสี่โตแล้วนะครับเนาะยังมีอีกนะครับ F2 เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งนะครับเนาะนี่พี่น้องมักแบบใดเดี๋ยวมันชูที่ท้ายทนเบิ้งไกลๆให้นะครับเนาะ นี่เบิ้งมุมไกลๆเอาพี่น้องจะได้เห็นว่ามันความสมส่วนเป็นยังไงแน่นะครับเนาะ ต่อไป F2 ตัวนี้กับตัวแข็งตัวหนาดีขึ้นกันนะครับเนาะ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าหนังหนาคือกันนะครับเนาะหนังหนาคือกันเด้อ F2 สวยๆตัวนี้เป็นลูกของ
เป็น
พ่อใดครับจอย
บิ๊กโชว์ค่ะ
ลูกบิ๊กโชว์น้องเขาจะเดือนหรอครับ
ได้9 เดือนค่ะ
9 เดือนตัวนี้หนังหนาแล้วก็เป็นหล่นธรรมชาติคือกันนะครับกับตัวเมื่อกี้พี่น้องครับเอาอายุ9 เดือนสูงกตีสว่าใส่130ได้เลยเด้อครับเด้อนี่แหละบิ๊กโชว์9 เดือนเดี๋ยวราคาจังฟังนะครับเด้อให้เบิ่งความสมส่วนมุมนี้ก่อนนะครับเนาะ หนังหนาเดี๋ยวจะพาเบิ่งหน้าตรงๆนะครับเนาะ นี่หน้าตรงนะครับเนาะ นี่เอาผู้ใดอยากได้รุ่นธรรมชาติก็มีให้นะครับพี่น้องครับ F2 2 ตัวเลย เดี๋ยวจะถามราคาให้นะครับพี่น้องเด้อ นี่ตัวนี้จอยเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะ เปิดไป33,000 บาทค่ะ
ตัวนี้33,000นะครับพี่น้องในราคา F2 นะครับเนาะเอายกไปได้ครับพี่น้องครับ มีให้เลือกหลายตัว ยกทีมไปได้เลย F2 นะครับเป็นงัวเครื่องบดเนาะนี่แหละเงาหางมึงเอากะค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ดุมกับโบติ้งนะครับพี่น้องครับ หางกับโบดอกโบแซมเล็บบ่มีปัญหานะครับพี่น้องเด้อเราจะให้ดูเล็บนะครับเนาะนี่เบิ่งเล็บ เบิ่งแผ่นหลังมึงจะชัดพี่น้องครับก็ตัวงามตัวเต็มดีนะครับเด้อพี่น้องF2 สายพัฒนาผู้ใดหาอยู่นะครับ นี่นะครับเด้อจะให้เบิ่งทายางเบิ่งอีกข้างหนึ่งนะครับพี่น้องเดี๋ยวไว้เบิ่งอีกนี่ทายางนะครับเนาะ นี่บ่มีปานบ่มีดัง นะครับนี่ เบิ่งข้างนี้ชัดๆเอ้าโอเคครับผม F2 สวยๆนะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ตัวต่อไปเด้อครับพี่น้องจะเอาตัวไหนนะครับเดี๋ยวให้เป็นจัดง้อให้แป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องครับตัวต่อไปเด้อครับพี่น้องครับกะสิพาเบิ่งง้อหัวโล้นแดงใหญ่แล้วก็ทอง ตัวนี้เห็นว่าเป็น F2 F1 นี่เนาะตีเมื่อกี้เนาะ
เป็น F1 ค่ะ
F1 ใส่ใหญ่แดงเด้อครับพี่น้อง ตัวนี้ท้องกับพ่อใดครับจอย
ทองวีโก้แยกเพศค่ะ
ท้องวีโก้แยกเพศเด้อครับพี่น้องเด้อตัวใหญ่ๆสูงนี่150กว่าพุ่นเด้อพี่น้องเป็นหัวโล้นเฮ็ดเขาให้จนแผลหายแล้ว ใส่วีโก้แยกเพศให้จักเดือนแล้วครับ
ได้7 เดือนค่ะ
7 เดือนนะครับพี่น้องเป็นลูกที่ไหนครับ
เป็นลูกที่สองค่ะ
ลูกที่2นะครับพี่น้องครับแดงเข้มแดงโบดหูสันๆพร้อมตัวนี้ทรงสวยนะครับเนาะเดี๋ยวจะเบิ้ง ชัดๆที่ได้จุดให้เบิ้งนะครับเนาะพี่น้อง นี่เด้อ เบิ้งหน้าตาเดี๋ยวจะมีสิพาเบิ้งเล็บนะครับเนาะเดี๋ยวก็สีไล่ให้เบิ้งทายยางเบิ้งอ้อมสุขางนะพี่น้องเดินหน้าไปลูกบนซ้ายไปนะครับเนาะ นี่ อันนี้คือเป็นช่วงไรทายยางนะครับพี่น้องอันนี้คือเป็นช่วงไอ้โยกโยกอยู่ที่เบิ้งข้างขวาบันนี้จอดบันนี้ลูกอ่ะ ข้างขวานี่ยางอ้างยางไงนะครับเนาะ นี่แหละเดี๋ยวราคาจังฟังกันนะครับตัวนี้จอยเปิดไว้ที่เท่าไหร่
55,000 บาทค่ะ
ตัวนี้55,000นะครับพี่น้องครับหัวโล้นยางใหญ่นะครับเนาะ
ให้ลูกงามปะคะด้วยค่ะ
สวยๆ ให้ลูกงามๆตัวบ่มีตำหนิอย่างนั้นตัวนี้เนาะ
ลูกแรกงามค่ะ บอค่ะ
นี่เตรียมพี่น้องมาเบิ่งเอาเด้อตัวนี้ 55 นี่คือตัวบักใหญ่นะครับเนาะแล้วก็ได้หัวโล้น
เชื่องดีพร้อม
ผลงานลูกนี่ก็ออกมานี่บ่ต้องห่วงครับพี่น้องครับเอาผู้ใดหาแม่พันธุ์ F1 ไปให้ลูก F2 กับตัวนี้เลยนะครับเนาะนี่เบิ่งชัดๆนะครับเบิ่งหน้าตรงหัวหูถึงเชื่องพร้อมเด้อพี่น้องครับ เล็บบ่มีปัญหานะครับถ่ายให้ดูชัดๆเลย นี่ เอานี่นะครับ เดินอีกลูกได้ไหม นี่นะครับเดี๋ยวให้เบิ่งแผ่นหลังนะครับพี่น้อง ตัวนี้55ตำหนิบ่มีอย่างตีนอนจ่อยเนาะ
บอค่ะรับประกันตำหนิค่ะ
นี่
ประกันตำหนิประกันท้อง
ประกันตำหนิประกันทองนะครับ นี่เอาเบิ้งมุมใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับตัวใหญ่ๆนี่แหละ นี่55เอาเบิ้งตัวจริงเหรอครับผม นี่นะครับเนาะเดินไปลูก อันนี้ไฮไลท์เบิ้งไทยอย่างสินะครับเด้อนี่เอาขาบ่ถกบ่ถอนครับพี่น้อง มาดูตัวจริงเอาผู้ใดมักแดงจนแสบตานะครับพี่น้องครับตัวนี้ก็บ่น่าพลาดเนาะ นี่เบิ้งเอามึงแผ่นหลังนี่หลังเต็มๆย่างลึกด้วยครับพี่น้องครับ จอดลูกจอด ดูมุมนี้อีกทีนะครับเนาะ นอกจากงวดทองเราเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งแม่ลูกชัดๆนะครับพี่น้องครับอันนี้ พี่น้องครับกะสิพาเบิ้งแม่ลูกที่เด็ดอันนี้เป็นแม่ลูกเห็นเป็น F1 F2 เด้อพี่น้องครับแม่โค้งสร้างบักใหญ่เลยสูง155น่าจะได้นะครับร้อย ลูกแดงย่างเข้มนะครับตัวนี้ลูกพ่อใดครับจอย
ไอ้ตัวนี้เป็นลูกช็อกโกแลตค่ะ
ลูกช็อกโกแลตได้ครับจักเดือนหรอครับ
ได้ประมาณ4 เดือนค่ะแต่ว่าแม่นี่ผสมวันที่20ที่ผ่านมานะคะ
แม่ทับให้แล้ววันที่20ที่ผ่านมานี่
ค่ะแม่ผสมวีโก้
แม่ใหญ่ๆใส่วีโก้ให้นะครับเนาะพี่น้องอันนี้ซื้อ2รุ่น3นะครับคมบักใหญ่เลยจอยเปิดเท่าไหร่ครับคมนี่
49,000 บาทค่ะ
คู่นี่49,000นะครับพี่น้องต่อรองเอาผู้ใดมักงัวใหญ่49,000เดี๋ยวให้พี่น้องตียังไงนะครับเนาะไม่เบิ้งลูกเท่าไหร่นะครับพี่น้องครับนี่ลูกงามๆแล้วก็เป็น F2 นะครับเนาะแดงเข้ม นะครับ นี่ ให้พี่น้องพิจารณาชัดๆ49,000แล้วก็ แม่ถือว่าเป็นงัวที่โค้งสร้างบักใหญ่เลยนะครับพี่น้อง155ได้แน่ๆละตัวนี้ส่วนสูง นะครับเป็นลูกที่ไหนครับจอย
เป็นลูกแรกค่ะ
เป็นลูกแรกตัวยืนอยู่น่ะเนาะ
ค่ะ
ลูกที่2กี่ ใส่ไว้ขนาดพี่น้องวีโก้นะครับเนาะ นี่นะครับเด้อพี่น้องครับผู้ใดมักงัวใส่ใหญ่นะครับเนาะ ตัวนี้เลย เดี๋ยวเป็นชุดสิ ยางอ้อมให้เบิ้งนะครับพี่น้อง นี่เบิ้งอีกยางอ้อมมาดิพี่น้อง49,000เบิ้งชัดๆนะครับเด้อเบิ้งมุมไกลๆจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะเดินอ้อมแดงแบบบ่มีปานบ่มีดังนี่หนังข้อหนาๆนะครับเนาะ เบิ้งล่องหลังลูกนะครับพี่น้อง นี่นะครับ นี่สีบ่มีปานบ่มีดังนะครับด้านขวาก็ได้ นี่ เดินไปลูก นี่ นี่เบิ้งเล็บนะครับ นี่ เดี๋ยวจะ หน้าหนกๆเดี๋ยวสิไว้เบิ้งอีกข้างหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อมันสู้กับเตะต่อเลยพี่น้องนี่ นะครับ สีด้านขวาของลูกเพิ่นนี่ F2 นะครับ นี่แหละ49นะครับ นี่ต่อรองได้อีกอยากได้ตัวใดก็เลือกเอาครับพี่น้องครับ ตัวนี้ผมที่เน้นมึงลูกนะครับเด้อพี่น้องครับแม่มันโตใหญ่ครับแล้วล่ะเนาะนี่ ต่อไปยังมี งัวทองอีก ตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งครับมาเบิ้งตัวต่อไปครับพี่น้องครับก็เป็นงัวทองคือกันนะครับพี่น้องมีงัวแม่ลูกที่เด็ดให้อีกนะครับเด้อเอาตัวนี้ทองก็พอได้ครับจอย
ตัวนี้ท้องไอ้ DB แยกเพศค่ะได้7 เดือนกว่าแล้ว
อันดามันแยกเพศเด้อพี่น้องครับตัวนี้7
ค่ะ
เดือนกว่าแล้ว
เป็น F1 มีใบ F ค่ะ
ตัวนี้ F1 มีใบ
มีใบเพชร
F ให้แล้ว
ค่ะ
ส้นสูงนี่ก็140กว่าเด้อครับเด้อพี่น้องครับโตเต็มดีแล้วล่ะตัวนี้เอาผู้ใดหาอยู่ตัวนี้ใส่แยกเพศให้เด้อครับพี่น้องครับ นี่บดๆเลยนี่ตัวเต็มๆหลังเปๆนะครับเนาะ นี่ เอาติดถามราคาให้เลยตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่ครับ
32,000 บาทค่ะ
ตัวนี้32,000คือทองแยกเพศเด้อพี่น้องครับใส่140อันนี้งัวลูกใดนี่
เป็นลูกสองค่ะนั่นเองค่ะลูกแรกเป็น
ใส่ผลงานเพิ่น
นี่
โอ้พี่น้อง
เป็นหัวโลนธรรมชาติ
ตัวล้นธรรมชาติ F2 ตัวนี้ตัวพี่น้องเอาซื้อว่าให้ลูกหนาอยู่ด้วยล่ะพี่น้องตัวนี้ก็ได้บดพร้อมนะครับเนาะ
ค่ะ
นี่ ผู้ใดเห็นท่านในชัดก็ย้อนไปเบิ้ง ได้นะครับพี่น้องครับนี่เด้อผลงานเพิ่นพี่น้องครับลูกแรกนี่ลูก2ในท้องเอา นี่แหละแค่32,000เองนะครับพี่น้อง
ถ้ายกทั้งแม่ทั้งลูกอะมีพิเศษให้ค่ะ
ถ้ายกคู่ไปก็ตัวนั้นเป็น2ได้3เนี่ยก็มีพิเศษให้นะครับพี่น้องเด้อ เป็นเครื่องบดนะครับเนาะนี่ เบิ้งแผ่นหลังนะครับเนาะไปใช้เบิ้งท้ายยางแล้วก็เบิ้งอีกข้างหนึ่งนะครับเนาะเบิ้งท้ายยางครับบัดนี้เดินนี่ขาวบ่ทกบ่ถอนนะครับวนมาเลย นะครับเดี๋ยวจะให้เบิ้งจะพากินลูกทำงานก่อน นี่เบิ้งข้างซ้ายนะครับพี่น้อง นี่ เอา32,000พี่น้องครับ ผลงานนี่ก็ให้แม่ลูกเทพได้ละครับผม นี่ แจ่มๆเลยตัวนี้นะครับ เล็บบ่มีปัญหาได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวผมจะให้เบิ้งแผ่นหลังนะครับเนาะตัวนี้ นี่แหละ แผ่นหลังกว้างๆแตกๆนี่แหละครับผม เอาเลือกเอาพี่น้องมักตัวไหนนะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูแม่ลูกทีเด็ดอยู่ในคอกข้างในครับ พี่น้องครับบันอีกสิพามาปิดท้ายด้วยแม่ลูกที่เด็ดอีกคู่หนึ่งนะครับเด้อคู่นี้ต้องบอกว่าลูกเทพเทพครับพี่น้องครับแมงอ้างนั่นแหละครับผม อ้างๆลึกๆเป็นF1 กับ F2 ไอเอาเบิ้งลูกก่อนจอยตัวนี้ลูกไอ ลูกของพ่อได้จักเดือนหรอครับ
เป็นลูกช็อกโกแลตค่ะ
ลูกช็อกโกแลตจักเดือนหรอครับ
ได้3 เดือนค่ะ
3 เดือนเฮ็ดเขาให้เด้อพี่น้องเด้อ3 เดือนแม่ก็ใส่140กว่าแต่ว่าแม่นี่อ้างคักอ้างแน่เด้อครับ ลูกตัวที่ใดครับจอย
เป็นลูกแรกค่ะ
ลูกแรกอันนี้ผมสิเน้นให้เบิ่งแม่ก่อนนะครับพี่น้องครับนี่ แม่บักใหญ่นะครับเนาะลำลามเลยตัวนี้นะครับเนาะลูกแดงคักหนาๆเนาะ แม่ก็น่าจะท้องว่างอยู่เนาะ
ไอ้แม่นี่ผสมวันที่ 1วันค่ะ
ครับไป อุปสมวันที่1 เมษายนว่างันนะครับพี่น้องใส่พ่อใดให้ครับ
แม่นค่ะผสมวันที่ 1ไอ้ผสมเคฟ31ค่ะ
KF31 นะครับเด้อ
แม่นเป็นสัตว์รอบแรกอะ ผสมเลย
นี่นะครับเด้อเดี๋ยวสิถามราคาให้เบิ่งนะครับพี่น้องครับคู่นี่เทพๆนี่ไอ้จอยเปิดเท่าไหร่ครับคู่นี่
49,000 บาทค่ะ
อันนี้49,000 F1 F2 งามๆนี่แหละผู้ใดหาแบบนี้อยู่ก็เอาคู่นี้ลองพิจารณาเบิ่งอีกนะครับพี่น้องครับนี่เฮ็ดเขางามๆนี่ครับพี่น้องครับสีนี่แดงแป๊ดได้แหละครับผม นี่เบิ่งแผ่นหลังนะครับเนาะ นี่ดูแผ่นหลังนะครับพี่น้องครับเอา ไปหาแบบนี้อยู่นะครับบ่มีตำหนิหยังเนาะ
บ่ค่ะ
เดี๋ยวถ่ายเบิ่งมุมของกว้างให้เบิ่งนะครับเด้อ
มักเล่นนำคนนี่หน่อย
จะเห็น อันนี้มันอย่างงานนำคนไหมครับมันบ่ไปอยู่น้ำแม่คันเห็นคนนี่มันเป็นทุกเล็ดท้ายที่ละตัวให้เบิ่งเอานะครับเนาะ ฮะ นี่นะครับเด้อพี่น้องเอาทางผมก็ลุกไปหาแม่กันแล้ว อึ๊บเดี๋ยวผมสู้ดันไปจักหน่อยกัน นี่นะครับพี่น้อง แม่อ่างๆเลย นะครับเนาะ นี่ เอาหางใหญ่ๆนะครับพี่น้อง นี่ อ่ะ นี่ ไหลไปแล้วเอา ขนหางใหญ่ๆคักๆนะครับพี่น้องครับตัวลูกเพิ่น อ่ะ นี่นะครับใครอยากจะได้ตัวใดก็มาเลือกมาชมเอานะครับเนาะ เอาสำหรับ คลิปนี้ก็จอยกันอาจจะมีให้แค่นี้นะครับพี่น้องครับ ก็ ขอจบขอพ่อไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ